สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไหนก็มาเลือกทำกันได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ถ้าเว็บไหนบินแล้วไม่จ่ายนะครับ ผมก็จะบอกงี้นะครับ ว่าบินแล้วไม่จ่ายสายฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็จะเป็นเว็บขุดเยอะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าเขาจะจ่ายสายฟรีหรือเปล่านะครับ โอเค รอบนี้ผมก็จะได้มาเป็นเว็บขุดเหรียญ Dogcoin นะครับ Dogecoin Miner นะครับ Dog Miner ก็วิธีการสมัครก็ลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ โอเค เรามาดูหน้าเว็บกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ วี หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยของลงทุนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของสายฟรีนะครับ ก็คือ วี หนึ่งจุดศูนย์ อัตรารายได้ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ต่อวันนะครับ กำไรก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ ให้เราให้เราทำได้ หนึ่ง ปี กำไรรวมก็คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ด็อกนะครับ โบนัสพันธมิตร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นของสายฟรีนะครับ ที่เหลือเป็นของลงทุนทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ วี หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ V ตันที่ วี สองจุดสอง นะครับ อัตรารายได้ต่อวันก็ประมาณนี้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะลงทุนเยอะนะครับ นี่นะครับ ทำฟรีดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูยอดผู้ใช้นะครับ สถิติทั้งหมดนะครับ ผู้ใช้ทั้งหมดก็คือ สามพันสิบสอง คนนะครับ เงินลงทุนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยห้าสิบ Dogecoin นะครับ ก็จ่ายทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า Dog นะครับ เว็บนี้ก็เพิ่งเปิดมาเหมือนกันนะครับ เปิดมาได้ เจ็ด วันนะครับ ออนไลน์มาได้ เจ็ด วัน อันนี้ก็จะเป็นดูหลักฐานการชำระเงินตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น สิบ รายการจ่ายเงินครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ถอนมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า Dog นะครับ ก็อันนี้จะเป็นลิงก์กระเป๋าของคนที่ถอนนะครับ ก็จะเป็นการฝากครั้งสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ เรามาดูตรงคำถามที่พบบ่อยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนมาอ่านตรงคำถามที่พบบ่อยได้นะครับ ก็จะมีบอกว่า ฉันไม่มีกระเป๋าเงิน Dogecoin จะสร้างได้อย่างไรก็ นี่นะครับ คุณสามารถสร้างกระเป๋าสตางค์ Dogecoin ใช้บริการออนไลน์เช่น Dogcoin อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเป๋าอะไรสมัครก็ได้นะครับ ก็เขาไม่ได้มีจำกัดนะครับ นี่นะครับ ที่อยู่เงินของ Dogecoin อย่างไรไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สมัครแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค คุณฉันจะได้รับรายได้เท่าไหร่ก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขามีบอกละเอียดเลยนะครับ จำนวนถอนขั้นต่ำก็เขาก็มีบอกนะครับ ถ้าอัปเกรดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ Doge ถ้าถอนขั้นต่ำค่าธรรมเนียมธุรกรรมก็คือ หนึ่งถึงสี่ Doge นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกคร่าวๆเฉยๆนะครับ ฉันส่งน้อยกว่า ยี่สิบ Doge ควรทำอย่างไร คุณต้องส่งจำนวนเงินที่เหลือไปยังบัญชีที่อยู่เดียวกันอะไรประมาณนี้ อันนี้หากคุณจ่ายค่าอัปเกรดจะใช้งานได้นานเท่าใดก็ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็สายฟรีก็น่าจะ สามร้อยหกสิบห้า วันเท่ากัน เดี๋ยวไปดูในเว็บนะครับ ก็นี่นะครับ คำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็มาลองดูกันได้นะครับ ตรงนี้อย่ามาดูวิธีการสมัครนะครับ กดมาที่คำว่าบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาที่อยู่ Dogecoin มาใส่นะครับ ผมก็จะใช้เป็น Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาที่ Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานี่นะครับ Dogecoin แล้วก็ Copy ปุ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับ หรือไม่เพื่อนๆก็ เพื่อนๆก็บันทึกรหัสผ่าน ไว้ในโน้ตก็ได้นะครับ ในโทรศัพท์มือถือก็ขุดได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ แล้วกดเริ่มขุดตรงนี้นะครับ ก็เว็บเขาก็จะรันไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแปลเป็นภาษาอังกฤษสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดรีตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็ขุดได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้า Doge นะครับ ผมก็สมัครมาเมื่อเช้านี้นะครับ นี่นะครับ สมัครมาตอนนี้ก็เหลือเวลาขุดได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่จุดสามร้อยหกสิบสี่ วัน เก้า ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ประมาณนี้ ก็ผมสมัครมาเมื่อเช้านะครับ วันที่หนึ่งเลยนะครับ เดือน สิบเอ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีนะครับ นี่นะครับ ที่มีสีแดงๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ คุณต้องป้อนที่อยู่อีเมลที่ถูกต้อง มิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าถึงบัญชีของคุณได้หากคุณลืมรหัสผ่านนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดคลิกที่นี่เลยนะครับ ปั๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่อีเมลไปนะครับ ตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ใส่อีเมลไปแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านปัจจุบันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอใส่อีเมลสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอใส่อีเมลเสร็จนะครับ เราก็มาใส่รหัสที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดบันทึกเลยนะครับ โอเค ผมก็บันทึกเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอบันทึกเสร็จก็จะขึ้นอย่างนี้ อัปเดตบัญชีของคุณสำเร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะบัญชีของคุณนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเข้ามาเช็คอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องกดที่คำว่าบัญชีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงรายได้พันธมิตรเงินฝากถอนออก แล้วก็คำสั่งที่รอดำเนินการนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้พันธมิตร ตรงนี้ก็จะเป็นเงินฝากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถอนออกนะครับ ก็จะมีประวัติให้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บ เรามาดูแบบ ว่าหน้าเว็บของมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรแกรมพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูกันได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปการจ่ายเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบ รายการจ่ายเงินครั้งล่าสุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้ก็มีคนถอนออกนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูนะครับ ฝากวันที่ สามสิบ นะครับ ประมาณนี้ก็มีคนถอนไป ยี่สิบห้า ด็อกนะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้คำถามที่พบบ่อยก็เมื่อกี้นะครับ อันนี้ติดต่อเรานะครับ ก็ใส่ชื่อของคุณนะครับ อีเมลของคุณที่จะติดต่อนะครับ แล้วก็ชื่อเรื่อง แล้วก็อธิบายตรงนี้นะครับ กดส่งเลยนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เรามาดูตรงคำว่าถอนนะครับ นี่นะครับ สีเขียวๆตรงนี้กดที่คำว่าถอนเงินนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ด็อกนะครับ ก็มากสุดตามนี้นะครับ ลิงก์กระเป๋านี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อนๆใช้ลิงก์กระเป๋าอะไรมา เพื่อนๆก็ต้องถอนเข้าลิงก์กระเป๋านั้นนะครับ โอเค ก็ถ้ายอดผมถึง ยี่สิบห้า ด็อกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้อีกรอบนึงนะครับ ถ้าเว็บนี้ไม่จ่ายผมจะตั้งเป็นชื่อคลิปว่าเว็บนี้ไม่จ่ายสายฟรีนะครับ ประมาณนี้ ก็การขุดจะเริ่มต้นทันทีแผนฟรีของคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้ถ้าสมัครมาครั้งแรกก็จะได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ พอผ่านไปหนึ่งนาทีมันก็จะเหลือ สามร้อยหกสิบสี่จุดสิบ ชั่วโมง สี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะครับ ก็เขาจะคำนวณให้ ยอดรวมนะครับ ต่อนาทีเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซาโตชิ Dogecoin หนึ่งวันก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า Dogecoin ต่อวันนะครับ ก็ ใช้เวลาไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ายอดผมถึงผมก็จะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เป็นการลงทุนทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แนะนำให้ทำฟรีดีกว่านะครับ ก็แค่เพื่อนๆมาแบบ สมัครไว้นะครับ แล้วก็ออกไปเลยนะครับ ก็ปล่อยให้มันขุดเป็นแบบเป็นเหรียญแบบ เป็นเว็บแบบขุดเหรียญออฟไลน์ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องเข้ามาดูบ่อยๆเหมือนเว็บเคมนะครับ เว็บเคมเราต้องเข้ามาเคมถึงจะถอนเหรียญได้ ส่วนเว็บขุดเราก็สมัครทิ้งไว้นะครับ ก็เข้ามาดูภายหลังได้ เวลาเพื่อนๆว่างไม่มีอะไรทำก็กดเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเราถึงยอดถอนหรือยังนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ส่วนมากเว็บขุดก็ มีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนเว็บขุดสายฟรีนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ